แล้ววันนี้ค่ะ มิ้นมาอยู่ที่โครงการคอนโดมิเนียม ลุมพินีวิลล์ ราษฎร์บูรณะ ริเวอร์วิว สอง ค่ะ ห้องเลขที่ สิบห้าทับหนึ่งเจ็ดสี่ ค่ะคุณผู้ชม ขนาดเนื้อที่นะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้าเจ็ด ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวมิ้นพาขึ้นไปชมบนห้องกันค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะมิ้นมาอยู่ที่โครงการคอนโดมิเนียม ลุมพินีวิลล์ ราษฎร์บูรณะ ริเวอร์วิว สอง ค่ะ เป็นโครงการคอนโดนะคะที่อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ และก็รายล้อมไปด้วยสถานที่สำคัญหลากหลายแห่งเลยนะคะ ทั้งเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ค่ะ ห้างเดอะมอลล์ท่าพระค่ะ รวมไปถึงโรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีอีกด้วยค่ะ และภายในโครงการนะคะ เขาก็มาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกจัดเต็มให้เลยค่ะ ทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสค่ะ สนามเด็กเล่นค่ะสวนหย่อมนะคะ แล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัย อย่างคีย์การ์ดเข้าออกอาคารและเจ้าหน้าที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เดี๋ยวมิ้นพาขึ้นไปชมบนห้องกันค่ะและนี่นะคะก็คือภายในห้องของห้องเลขที่ สิบห้าทับหนึ่งเจ็ดสี่ ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องนี้นะคะจะอยู่ที่บริเวณชั้น เจ็ด ของอาคาร ซี ค่ะ ขนาดเนื้อที่นะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้าเจ็ด ตารางเมตรค่ะ เป็นไทป์แบบ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ เดินเข้ามาภายในตัวห้องนะคะ ทางด้านฝั่งขวามือค่ะจะเป็นโซนครัวค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้เขาจะมี built-in ตู้ครัวและซิงค์ล้างจานไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาอีกนิดนึงค่ะ ตรงนี้คุณผู้ชมสามารถทำเป็นมุมของมุมรับประทานอาหารก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นมุมของห้องนั่งเล่นก็ยังได้ค่ะแล้วก็ถัดออกไปค่ะ จะมีระเบียงเล็กๆค่ะ คุณผู้ชมสามารถทำเป็นลานซักล้างเล็กๆได้อีกด้วยค่ะและเมื่อเดินถัดมาอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นในโซนของห้องนอนค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องนอนตรงนี้นะคะ มีขนาดค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวค่ะ สามารถวางเตียง สามถึงห้า ฟุตได้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ โซนตรงนี้เขามี built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้ด้วยนะคะ และก็ฝั่งตรงข้ามค่ะ ตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่มีสุขภัณฑ์ครบถ้วนพร้อมใช้งานเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ตรงโซนห้องนอนตรงนี้ค่ะ เขายังมีหน้าต่างบานใหญ่ค่ะ เปิดรับลมรับแสงถ่ายเทระบายอากาศได้ดีเช่นเคยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการลุมพินีวิลล์ราษฎร์บูรณะ ริเวอร์วิว สอง โดยเริ่มต้นจากบิ๊กซีบางปะกอก ขับตรงไปยังถนนสุขสวัสดิ์ประมาณ สี่ร้อย เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสุขสวัสดิ์ สิบเก้า จากนั้นขับตรงไปอีก สี่ร้อยห้าสิบ เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราษฎร์บูรณะ ขับตรงไปอีก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร โครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับห้องสวยๆที่มินพาไปชมกันในวันนี้ค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะฝากติดตามช่องทางอื่นๆของเราได้ค่ะทั้ง Facebook YouTube และ TikTok และอย่าลืมนะคะกับแอปพลิเคชันบ้านบ้านที่รวมทรัพย์กว่า สามพัน รายการ ให้คุณผู้ชมได้เข้าไปเลือกชมค่ะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม และคอนโด ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS และ Android ค่ะ ยังไง อี พี นี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้